ไหนบอกแมนยูไง
เดี๋ยวสิพี่ ดูไปเรื่อยๆเนี่ยรูนี่เลื้อยแล้วเห็นไหมเห็นหมู แมนยูมาเขาวางแผนมาดีแหม
แมนยูไปลูกพี่เชื่อเซียนป๋องเร็วโถแมนยูมันเก่งจะตายทุกขุมกำลังกองหลังกองกลางกองหน้าริโอเฟอร์ดินานด์พอสโคเวรูนี่ไอหมูพริ้วจังหวะตีลังกายิโปพี่เอ้ยกลืนอเล็กเฟอร์กูสันสุดยอดกวาดแชมป์มานักต่อนักลูกพี่แมนยูไป
อ้าว
ไอ้อิทแมนยู
โอ้โห
แมนยู5 เพา
5,000มาซื้อถั่วงอกผัดเหรอไอ้ชิบหาย
250,000อ้าวก็เจ้าของอู่สูบคู่นะครับ มีปัญญาจ่ายสิครับ
โอ้โห
ใจป๋านะเราอ่ะ
มึงอย่าคิดว่าหลับแล้วจะรอดนะ
ผมบอกลูกพี่แล้วว่าบาร์เซโลนาลูกพี่ก็ไม่เชื่อกันเนี่ยผมพูดอะไรเนี่ยฟังกันบ้างสิเมสซี่นะลูกพี่โอ้ย
พี่แจ๊คเอ๊ะ